ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Patch Note ยาวไปไม่อ่านดูคลิปดูก่อนดูคลิปด้วยปวดหัวกลับไปอ่านต่อดีกว่า ได้เวลาเริ่มต้นซีซั่นใหม่กันแล้ว Patch 9.1 มาพร้อมกับสกิน Blood Moon Pyke Blood Moon Zephyr Blood Moon Aatrox และคิดอะไรไม่ออกก็จัดสีทองอย่าง Blood Moon Aatrox Prestige Edition เอาละไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่ถูกปรับ คาลิสตา การโจมตีพลังพื้นฐานเปลี่ยนจาก 62 เป็น 67 หน่วย การเติบโตของพลังโจมตีเปลี่ยนจาก 3.6 เป็น 4 หน่วย และการเติบโตของความเร็วในการโจมตีเปลี่ยนจาก 3.5 เป็น 4% สกิล Pierce ความเสียหายเพิ่มขึ้นในทุกๆเลเวล สกิล Sentinel คาลิสตาจะไม่รับค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้นหากอยู่ใกล้คนที่เชื่อมวิญญาณอีกต่อไป สกิล Rend ความเสียหายแก่สัตว์ป่าใหญ่จะลดเหลือเพียง 50% ออนการเติบโตของพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 5 หน่วย การฟื้นฟูพลังชีวิตเปลี่ยนจาก 1.4 เป็น 1.8 หน่วย การเติบโตของค่าพลังฟื้นฟูชีวิตเปลี่ยนจาก 0.14 เป็น 0.18 หน่วย การเติบโตของเกราะเพิ่มขึ้น 1 หน่วย และการโจมตีพื้นฐานเพิ่มขึ้น 2 หน่วย passive สิ่งที่เพิ่มมาใหม่คือออนจะได้รับค่าเกราะและค่าต้านเวทเพิ่มขึ้นจากไอเทม 10%และเมื่อถึงเลเวล 13 ออนจะอัปเกรดไอเทมให้ตัวเองได้ฟรีๆ โดยออนจะสามารถมีไอเทมอัปเกรดในตัวได้ 2 ชิ้น ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมมีเพียงได้ 1 ชิ้น แถมการอัปเกรดของเพื่อนร่วมทีมก็ไม่ต้องซื้ออีกต่อไป ออนสามารถตีเพื่ออัปเกรดให้เพื่อนร่วมทีมได้เลยเพียงแค่เดินเข้าไปหาในระยะ 600 หน่วย โดยมีเงื่อนไขดังนี้ เมื่อออนเลเวล 14 เขาสามารถอัปเกรดไอเทมให้เพื่อนร่วมทีมได้ 1 ชิ้นต่อ1เลเวล กว่าจะอัพครบทั้งทีมก็เลเวล max พอดี โดยไอเทมที่มาเสริมทัพสามารถอัปเกรดได้มีดังนี้ Frozen Fist Yomo Right Blade Might of the Ruined King และ Luden Pulse Skill Volcanic Rapture ใช้มานาน้อยลง 10 หน่วย damage เบาลงในทุกๆเลเวลยกเว้นเลเวลแรก และจะ slow เพียง 40%ในทุกๆเลเวล Skill Brittle Breath จะไม่รับเกราะอีกต่อไปแต่เอาแบบเดิมกลับมาคือออนจะไม่ถูกหยุดโดย CC อีกต่อไปเมื่อหากใช้สกิลนี้ และ cooldown ลดลง 2 วินาทีระยะเวลาแสดงผลสั้นลง 0.25 วินาที slow ตัวเองเพียง 35%จาก 50%และความเสียหายจาก Brittle จะแรงขึ้น Skill Soaring Charge จากใช้มานา 50 ในทุกๆเลเวลเปลี่ยนเป็นใช้ 35-55 มานาตามเลเวลสกิล Skill Call of the Forge God จะ slow 10%และสเกลขึ้นเรื่อยๆถึง 80%ขึ้นอยู่กับระยะทางของสกิล และการ knock up จากการมง คนแรกที่โดนจะลอยเพียง 1 วินาที นอกนั้นจะลอยเพียง 0.5 วินาที จากเมื่อก่อนที่จะลอย 1.5 วินาทีในทุกๆคน เซจูนี่การเติบโตของพลังชีวิตเปลี่ยนจาก 88 เป็น 105 หน่วย เกราะพื้นฐานเพิ่มขึ้น 3 หน่วย การเติบโตของเกราะเพิ่มขึ้น 1.25 หน่วย ค่าต้านทานเวทเปลี่ยนจาก 27.1 เป็น 32.1 หน่วย การเติบโตของค่าต้านทานเวทเพิ่มขึ้น 0.5 หน่วย และการเติบโตของพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 1 หน่วย passive ค่าต้านทานของ Frost Armor จะเพิ่มตาม 20 หน่วยบวกด้วย 25%ของเกราะและต้านเวทจากเมื่อก่อนบวกด้วย 100%แต่เกราะจะอยู่นานขึ้น 1 วินาทีแทนนะ Skill Arctic Assault ความเสียหายจะแรงขึ้นในทุกๆเลเวล Skill Winter Wrath ความเสียหายของการเหวี่ยงครั้งที่ 2 จะแรงขึ้นในทุกเลเวลยกเว้นเลเวลแรก Skill Permafrost ระยะเวลา stun จะเหลือเพียง 1 วินาทีในทุกๆเลเวลแต่ความเสียหายจะเพิ่มขึ้นอย่างมากจริงๆก็เหมือนปรับความแรงกลับไปเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละ Ashe เมื่อใช้สกิล Hook Shot แล้วเปิดเผยศัตรูและศัตรูตัวนั้นตายภายใน 10 วินาทีหลังจากถูกเปิดเผยตัว Ashe จะได้รับ assist ด้วยนะ Jinx สกิล Zap จะไวขึ้นตามความเร็วโจมตีของตัวเธอเอง Jayce combo Q บวก E จะร่ายต่อกันได้ดีมากยิ่งขึ้นแคทรีนาสกิลชุนโฟจะเทได้ไวขึ้นแบบฉับพลัน นาซัส skill Siphoning Strike เมื่อทุบ large champion minion ใหญ่หรือสัตว์ป่าใหญ่จะได้รับ 12 stack จากเมื่อก่อนได้เพียง 6 stack ซิลเฟอร์ skill Boomerang Blade จะไม่ลดความเสียหายหากโดนหลายตัวอีกต่อไป เรียกได้ว่าโดนเต็มเม็ดเต็มหน่วย เฟน skill Final Hour เมื่อกดใช้จะทำให้ skill Trample cooldown ลดลง 50%เรียกว่ากลิ้งหายตัวถี่ขึ้นนั่นเองซายา skill Bladecaller จะตรึงศัตรูได้นานขึ้นจาก 1 เป็น 1.25 วินาทีไซรา combo QW หรือ EW จะร่ายได้ดีขึ้น ไอเทมป่าหากคนถือไอเทมป่าที่ยังไม่ได้รับอัปเกรดแล้วมีเงินสูงสุดจากการล่า CS จะทำให้ได้รับเงินน้อยลง 10 ทองต่อ 1 minion ปรับไม่อยู่สถิตสำหรับแผนการเอา smite ไปเลนอื่นโดยที่ไม่ใช่ jungle Rune Hail of Blades จะได้รับความเร็วโจมตี 110%ในทุกๆเลเวลและจะไม่ขัดกับแชมเปี้ยนที่ต้องใช้ Attack Reset อีกต่อไป Rune Serenity รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นจาก 8 เป็น 10% Rune Shield Bash ความเสียหายเพิ่มขึ้นจาก 4 ถึง 21 เป็น 5 ถึง 30 หน่วยตามเลเวล ก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับ patch จุด91 เป็น patch ที่ดูยังไม่ใหญ่มากสักเท่าไหร่ จริงๆ ยังมีปรับเรื่องของการได้เงินจากป้อมด้วยนะ ลองไปศึกษากันดูล่ะ ถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรสำคัญสำคัญไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือจะอ่านเต็มๆก็อยู่ที่ใต้ description เลย สุดท้ายถ้าชอบผลงานก็อย่าลืม subscribe และแชร์กันด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ